โอ้หิวจังเลย เฮ้ยไม่มีอะไรกิน เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ เราต้องสู้ เฮ้ยนั่นมันใครเนี่ย สวัสดีครับทำอะไรไม่ทราบทำอะไรอยู่ครับ
ตัดไม้ครับ
ตัดทำไมครับตัดไปก็ไม่ได้อะไรไม่ใช่ครับ
ก็ เอาไปสร้างบ้านเนี่ยครับเนี่ยตัดมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
เกมนี้สร้างบ้านได้ด้วยครับ
ก็ไม้ค้าไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่ใช่เกมนี้มันไม่ใช่ Minecraft นะครับเข้าใจอะไรผิดเปล่าครับ
เอาเลยครับ ผมจำได้ว่าผมแต่ง skin ใหม่แล้วเนี่ย
ไม่ทราบว่าเล่นอะไรอยู่ครับ
<laughs> ดีนะครับ
ทำไมครับพูดทำไมครับ
ก็เอาไปทำ pickaxe ไงโอ้ถาม
โอ้ไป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  สวัสดีครับผ่านจ้าจ๋าคุณลุงพี่ป้านะอาทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม DayZ กัน เราอยู่ในเกม DayZ Standalone กันนะครับเป็นเกมใหม่เกมดังของ Steam นะครับก็ตอนนี้ยังเป็น <laughs> Early Access อยู่นะครับก็ยังเป็น Early Access Alpha อยู่ผมก็ได้สอยมาในราคา 29.99 ดอลลาร์นะครับอาจจะยังมีบั๊กเยอะหน่อยนะโอเคเราก็จะมาเล่นกันนะจะมาไม่ใช่เล่นนะเขาเรียกว่ารีวิวเกมก็ว่าได้รีวิวสักแป๊บหนึ่งให้เห็นใครอยากซื้อก็สามารถซื้อได้นะครับแต่อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้ก็ได้เพราะว่าบั๊กยังเยอะอยู่
บักเยอะ
บั๊กเยอะอ้าวพูดแล้วเหรอครับเมื่อกี้เห็นชูนิ้วกลางใส่ผมแล้ว
ครับ <laughs> จะทิ้งนิ้วขาดเลยเดี๋ยวก่อน
โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็จะสอนวิธีการชูนิ้วกลางนะครับ เดี๋ยวเอาไปด่าคนในเซิร์ฟโอเคครับเราไป ผมก็ได้เก็บของนะตอนนี้เพิ่งถูกซอมตีก็เลยภาพ ดำแล้วก็เลยเพิ่งชุบมาโอเคครับเรามีปืนกับ ปืน FNX 45 นะครับกับขวาน เอาไว้ตีหัวนะครับโอเคครับ ไปนะครับ เราก็อยู่คุณเท็ดดี้นะครับ เขาอาจจะไม่พูดแล้วก็ช่างเขานะครับไป เกมนี้เราต้องหาของก่อน โอเค หาจากไหนก่อนดี โอ้ กด enter กด
เดี๋ยว
enter ก็จะเหมือนกับไอ้ DayZ Mod นะครับ ก็ จะเห็นตัวละครเหมือนเดิม ก็การขยับ ก็จะเหมือนกับ DayZ Mod นั่นแหละครับ แต่ภาคนี้ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ Arma เพราะมันเป็น Stand Alone
ไม่ต้องใช้อยู่แล้วเพราะอาม่าเขาเล่นไม่เป็นครับ
ครับ Arma ครับ Arma อยู่ที่บ้าน โอเคนะ ตอนนี้เราก็เจอบุคคลคนหนึ่งแล้วเราก็เลยลงเราตอนนี้เรากำลังฟันกันอยู่นะครับ ไม่รู้ตายยังครับเรากำลังเก็บของอย่างโหดร้ายทารุณนะครับ
ตายยังมันตายยัง
ใครดูไม่ได้ไม่ต้องดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้
มันตายยังเดี๋ยวไปยิงซ้ำมีปืนมีปืน
กำ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บของจากเขานะครับ รู้สึกว่าเขา
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลัง กำ แป๊บนึงนะทำไมผมเอากดเอาของจากเขาไม่ได้ครับ
ตอนอยู่ไหนอะครับ
โอเค คุณเราจะเอาของจากเขายังไงครับอ๋อกด F โอเคครับ
กด F
ตอนนี้ผมใส่แว่นตาแล้วนะครับเท่ครับ เท่ระเบิดเลย กำ
เปิดเถิดเทิงอ๋อเห็นแล้ว
โอเคนะ
มันตายแล้วใช่ไหม
ครับ มันตายละ เดี๋ยวผมขอ
นอนซะอย่างกับเหมือนไม่ตายเฮ้ยชุดเกราะเก็บดิ
เอ้ย ผมขอ
เอาเลยเอาเลยมีละ
โอเคนะโหชุดก่อนเราโหดเลยครับ นี่อะไรเนี่ย
ปืนพกไม่เอาเหรอ
วอเอ้ยผมมีวอกกี้ทอกกี้ด้วยแจ๋ว
วอกกี้ทอกกี้ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้
กำรู้สึกว่าสล็อตจะเต็มดีกว่าโอเคสล็อตยังไม่เต็มนะครับ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย green hoodie เราจะใส่ green hoodie นะครับ เท่กว่ากันเยอะเลย ทิ้งไป กำใส่ไม่ได้ โอ้เริ่มเทแล้วครับ ถุงมือ เราต้องเปลี่ยนถุงมือนะครับ ทิ้งไป ใส่ถุงมือนี้นะครับ flashlight นี่ green pen compass เอ้ย คุณเทดดี้ผมมีเข็มทิศนะครับ
โอเค
ผมใส่ตอนนี้ผมใส่ไปตา ผมว่าผมรอหน้ากากออกดีกว่า
ผมเก็บของก่อน
กำเอาหน้ากากออกไม่ได้ นี่มันบั๊กอะไรกันเนี่ย ช่างหัวมันนะครับ เราจะใส่แบบนี้แล้วกัน ก็ดูเท่เลยนะครับ ทำไมผมเก็บปืนมันไม่ได้
เจอปืนพกอีกกระบอก
คุณชายทำไมผมใช้ chest holster ไม่ได้วะ กำใส่ไม่ได้
ไม่รู้ อ๋อมีชุดเกราะเราใส่ไม่ได้
งั้นก็ไม่ใส่อะโอ้ยคุณเทดดี้มาดิ
ผมมีชุดเกราะแล้วครับ
ตอนนี้มีปืนตั้ง2อันเนี่ย แจ๋ว เอ้ย ปืน1อันหรือ2เนี่ย รู้สึกว่า ต้องเอาของทิ้ง
ดูค่ะตัวแทน
ของนี้ไป
คนแล้วนะตึกเนี่ยคนเสร็จแล้วหมั่นไส้เนี่ยน่ายิงมาก เห็นมันมองหน้า
โอเคตอนนี้ผมมีปืน2อัน เรียบร้อยครับ โอ้ยมีคนยิงผม
ผมยิง
โอ้ตกใจ
มัน
โอ้โอ้เสียวเสียวเสียวโหเสียวเสียวเสียววาบเลย
<laughs> ดูดิ เมื่อกี้มันยังมองหน้าอยู่เลยมันก้มหน้าเลยทีเดียว เฮ้ยอย่าเลยโดน
อืม
เต็ม <laughs>
โอเคตอนนี้เราก็ได้ฆ่าคนหนึ่งแล้วนะครับพวกเขาไม่ยอมตอบเรานะครับเขาถือปืนชูใส่หน้าเรา แล้วเราถามเขาด้วยความหวังดีว่าแล้วเราเป็น friendly แต่เขาก็ไม่ยอมตอบเราเราก็เลยต้องฟาดฟันเขาอย่างโหดเหี้ยมนะครับ
แล้วเขาชักปืนขึ้นมาด้วย
เรา
ก็นึกว่าเขาจะยิงก็เลยต้องป้องกันตัวอะไรอย่างนี้
คือทางที่ตายแล้วเราผมก็ดุซ้ำ
แล้ว <laughs> รู้สึกว่าปอนจะเครียดมากนะครับ
ครับผมเครียดมากเมื่อกี้แบบเหมือนเขาจะทารุณกรรมเราเลย คือเกมนี้เป็นอะไรที่เลือดออกได้ สมจริงมากครับดูนะครับ เราต้องซูมใกล้ๆกดคลิกขวาซูมใกล้ๆนะครับ ดูนะครับ เลือดนี่ออกเป็นสายฝนกันเลย
ออกมาจากท่อด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะดูว่าเขามีของอะไรในตัวบ้างนะครับ
มันก็เอามาจากไอ้คนนั้นอะ
มันก็มาจากคนที่ผมฆ่านี่หว่า
ไปเอาไป
ไปต่อครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งหนีมาจาก
นี่
โรงงานที่เราฆ่าไป2คนนะครับ คือพวกเราเป็นเด็กเปรตก็ว่าได้เดี๋ยวดูช่วยกัน โอเค ตอนนี้ผมได้หน้ากากไอ้ดอลลาร์จากเพเดนะครับ แล้วก็ใส่แว่นตาซ้ำไปนะครับ เท่มากครับ แล้วตอนนี้เกมมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ ภาพก็ยังขาวดำเหมือนเดิมนะ ก็ต้องเล่นกันอย่างนี้นะครับ
ไม่ทราบว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
คงเป็นบั๊กแหละครับ ใครที่ไหนจะให้มาเล่นเกมภาพดำทั้งเกมทั้งชีวิตนะครับ โอเค
มันอาจจะมีแบบเอายารักษาโรคทำให้ตาหายอะไรเงี้ย
อ๋อ ยารักษาโรค ยาแล้ว
ไม่รู้
แวก้า โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโรงงาน
เจอหมวกครับหมวก
ไหน
ข้างบนเนี้ย
หมวกอะไรเอ่ย
หมวกแบบ
หมวกกันน็อกนี่หว่า กับ หมวกไงนะ
เจอ chest holster อีกแล้วเจอ compass
ผมจะลองใส่ดีกว่า
เข็มทิศ
เชดเฮ้ยดูเท่ป่ะ
อันหนึ่ง
มาดูชุดผมเท่มากครับ
เจอกางเกงเจอกางเกง เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
ได้ยินเหมือนเสียงปืน snipe อ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเสียง snipe อีกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าได้ยินมาจากไหนไม่รู้
คุณดูชุดผมดิ
เห็นแล้วระวังระวังระวังด้วยเรื่องเสียง
เฮ้ยผมกลัวตกบันไดตายไหมเพราะว่าเกมนี้คือแค่ตกบันไดก็สามารถตายได้นะครับ
snipe
นี่มันอะไรเนี่ย
เอากางเกงหายเอาได้ละ
นี่มัน Autumn Hunter Pants เชดเราต้องใช้นะครับ
อู้ตาย
อะไรครับอะไร
โดนยิงโดนยิง เดี๋ยว unconscious อยู่ เดี๋ยวอาจจะรอด
กำมันอยู่ที่ไหนอะผมเอา
ไม่รู้ว่า snipe รีบออกจากตึกเถอะ
กำมันยิงผมอีกแล้ว กำ
หลบอย่าอยู่ตรงหน้าต่างผมลุกแล้วผมฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
มันยิงผมอีกแล้ว มันยิงผมอีกแล้วอะ โอเคนะตอนนี้เราก็ได้หนีมาจากโรงงานเกียนโดนะเพราะว่ามันยิงมาเรานัดหนึ่งนะครับ
โดนผมอะน็อกเลย
โด นคุณเท็ดดี้แต่ว่าผมไม่โดนนะผมก้มผมยังเก็บกางเกงยีนที่โอ้ยเท่มากครับตอนนี้เราใส่หมวกกันน็อกกับหน้ากากนะครับ รู้สึกว่าผมหิวมากเลย โอเคนะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วกันเราแค่มารีวิวเกมคร่าวๆนะครับใครอยากซื้อมาเล่นก็ซื้อมาได้นะครับแต่ก็ซื้อหลังจากที่มันออกเบต้ามันแล้วกันนะครับเพราะว่า อย่างที่เห็นครับบั๊กเยอะมากครับ แค่ตกบันไดก็ตายนะครับ เราก็เลยต้องพยายามหลีกเลี่ยงการตกบันไดตาย แล้วผมก็จะสอนวิธีการชูนิ้วกลางนะครับเรามาดูกันนะครับ กดESC นะครับ กด config นะครับ config อะไรนั่นแหละ กด control แล้วกด assignment นะครับ แล้วกดอันนี้นะครับ เป็น interact เลื่อนลงมาหาทันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเขียน assign key เนี่ย เรา <laughs> ปรับเป็น F4 นะครับ แล้วก็ close นะครับ แล้วก็ close ไปนะครับ ปิดนะครับ แล้ว <laughs> โยกหัวทำไมครับ แล้วกด F4 นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถชูนิ้วกลางใส่ผู้เล่นในเซิร์ฟได้อย่างไม่ใยดีได้นะครับวิดพื้นไอ้หนูวิดพื้นแล้ววิดพื้นไอ้หนู วิดพื้นสิไอ้หนู วิดพื้น อย่างที่เห็นนะก็ใครอยากซื้อเล่นก็ซื้อมาได้นะครับ 29.99 ดอลลาร์ประมาณ 900 ถึง 1,000 นะครับ ไม่ต้องไปเล่นไอ้ DayZ mod ของ Arma นะ ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อ Arma นะครับหลายหลายมันหลายต่อแล้วก็เยอะแยะไม่รู้นะครับ เกมนี้ยังมีพัฒนาอีกไกลนะครับ ขนาด Winter Sale ยังมีเป็นยอดขายที่ 1 เลยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ